เอา อืม อืมติดแล้วโอ้ เออ เอาโทบาทนี่ คักบอ ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกคือเก่ามื้อนี้ ตึกกระดุ้งคือเก่าหั่นละพี่น้องเอ้ย ตึกอยู่หม่องเก่านี่ละ น้ำก็ ยังบ่ลดเลยน้ำก็ได้ ไหลแห้งขนาดใด ไหลแห้งพิลึกน้ำ มันตึกอยู่หม่องเก่านี่ละพอได้มก พี่น้อง พอได้มกแล้วก็เมื่อค่ำแล้วก็เมื่อเลย เอาแถวๆนี้แหละ ตึกอยู่แถวนี้ละนี่ ลุ้นมึงอีกดูมื้อนี่เป็นแนวใด แต่คือบ่ น้ำยังบ่ลดนี่ เอา เอามงนี้ละพี่น้องนี่ แถวนี้ละมา อืม อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตัวหนึ่งแล้ว ปลาขาว ตัวงามอยู่ตัวปลาขาวก็ได้ จะตั้งยากหน่อยจักหน่อยน้ำมันทั่งแห้ง น้ำมันไหลแห้งอีหลีได้ เอา มา อึบ อืม อันนี้ เห็นแล้วปลาขาว สองสามตัว เอา สามตัวก็ได้ น่ะ อืม โอ้ลงลึกแค่ละบาทนี่ อึบ อืมดี ปลาหยังอันนี้ ปลาขาวเวทเก่าเนี่ยเนาะ ปลา ปลาขาว เอา นั่น อายุเบ็ดนี่ ลงลึกคือเก่า เอา มา อึบ อืมเต็มแล้วอืม เออ โอ้ มันยังอันนี้ มีมดคูป่าโลดบาดนี่ ฮันนะ ปลาข้างแทรกก็มีปลาขาวก็มี เออ เอา มา อึบ อืมอืมอืมนาน เออ ได้การอยู่แบบนี้ ปลาหยังล่ะพี่น้อง ดู ปลาขาวกับปลาคางแซะคือเก่า อืมน้ำก็แห้งขนาด มา
จักปลาอีหยังอยู่หันบ้านบูบี้บูบี้อยู่ไหม
อยู่ไส
อยู่ท่าหนน่ะ
บ่
ก็เลยมาเอิ้น
บ่
หลายขนาด
โอ้โห มาโซแล้วหัน
นอนอยู่ห้องท่า
เออ อย่ามันอย่ามันมือใหม่ก่อน ทึกอยู่นี่ก่อนมือนี่ ขึ้นง้อไป อืม มา อึบ อืม น้อยตัวแทบบาทนี่ เอาน้อยก็เอา อืม โอ้ลงเลิกบาทนี่เอา มา อึบ อ่า
ปลานี่เนี่ยมันบอดอยู่
แม่นอ่ะ ปลานี่ติ
ตั้งเม็ด
โอ้
อ้าโถอ่ะ
ปลาขาวน้อย
เป็นตาย่าน
โอ้ลงลึกคือเก่า อืม เอ้า อันดี โอ้ได้การอยู่ดอก อืม <laughs> เออ ฟ้าเอาลงเนาะ อืม เอายอฟ้าเอาลง ล้อมก่อน เอา อืมอืมติดแล้วอ้ว เออ เอาโทบาทนี่ คักบอ พุระ เอ้ยจังสิแม่ ด่างตองก็โอเคเลยบาทนี่ ตักง่าย โอ้ ก็ได้เนาะ ก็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 อันนี้ปลดก่อน ก็อีหลี เอา เอา นี่บ่ ดีโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ นะ ปลาขาว เอา น้ำก็แห้งขนาดใดน้ำก็ได้บ่ธรรมดา มา อึบ อู้อู้เอาดี อ่า บ้าได้การอยู่ได้ ใกล้สิค่ำแห้งถึกบัดนี้ นั่น คืออยู่ โอ้สิลงเลิกแถบาดนี่ เอา มา อึบ โอ้เต้นโอ้ โอ้เต้นไปหลายตัวเติบ เอา ลำนี้ก็ได้ โอ้ปลาขาวตัวงามได้บาทนี่ นะ ใครอยู่แบบนี้ เอา เอาเอาลงเฝ้ายอ ช่วงนี้ มา อืมบาทนี่จักตู สองสามตู โอ้ลงเลิกบาทนี่ มา อึบ โอ้ สองตัว เอ้บาทนี่ สิมืดเท่าใดไปแห้งบ่ถือบ่บาทนี่ เอาสำนี้ก็เอา อึบ มืดแล้วสิมืดแล้ว ยังพอได้อยู่ ปลาขาว ปลาขาวน้อย เอา มา นี่บ่เออ ยังได้อยู่เด้ เออยังพอได้อยู่ อันนี้ ปลาอย่างอันนี้ เอา มา อึ๊บ ใช้ไฟได้บาดนี่ อันดีโอ้ โอ้ปลาสะเงียง ตักบ่ได้ดอกปลาสะเงียง ปลาสะเงียงมาแล้ว ปลาขาวก่อน อืม เอา
ออโต้
อืม เต้นดงบาทนี่ ปลาดำปลาอีกำ พี่ ตัวปลา น่ะ ปลาอีกำ ปลานั้นน้อยปลาเพียน้อย <laughs>
ไม่ทางได้หลายอ่ะ
อืม
ไปชกไปชก
เอา
อืด อู้ลุ้นลุ้นลุ้นข้ามแล้ว
คำใด
โอ้ยได้อยู่
ยังมีอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่คำคำก็ได้
อืม
ปลายังเลยปลาขาว โอ้
ดูตรงนี้โอ้มืด
โอ้ ปลาปีไก่ก็มีล่ะ ปีไก่นางใบ มาแล้วมันมืดเด้
<laughs> สองสองในถังก็พอดไปเห็น
อู้ เออ อันดีเอาเอา ในการอยู่ดอกโอ้ปลาปีไก่ ปีไก่นางใบเลยพี่น้องดิ ปลานางใบ นี่ ปลาปีไก่นางใบ เอา เอาก่อน โอ้ไหลขนาด